กาเกาบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ของเกาหลีใต้เผชิญการตรวจสอบทางกฎระเบียบเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่นายยุนซอกยอประธานาธิบดีเกาหลีใต้เรียกร้องให้มีการตรวจสอบแอปพลิเคชันแท็กซี่ของกาเกาท่ามกลางเสียงร้องเรียนเรื่องการผูกขาดในตลาดนอกจากนี้กาเกายังถูกสอบสวนเกี่ยวกับการปั่นหุ้นอีกด้วยหุ้นกาเกาคอร์ปร่วงลง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาซึ่งลดลงมากกว่าตลาดหุ้นโดยรวมที่ร่วงลง สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สะท้อนถึงข้อกังวลด้านกฎระเบียบที่เพิ่มมากขึ้นทั้งนี้กาเกาเป็นเจ้าของบริษัทแอปแชทยอดนิยมในเกาหลีใต้อย่างกาเกาทอล์กและได้ขยายไปสู่ธุรกิจต่างๆเช่นธนาคารดิจิทัล บริการแท็กซี่และความบันเทิง บรรดานักวิเคราะห์เตือนว่าปัญหาเหล่านี้อาจเลวร้ายขึ้นสำหรับกาเกาและเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่บริษัทกำลังผลักดันด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ และการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อแข่งขันกับคู่แข่งรายสำคัญอย่าง Naver Corp ฮักจูกรหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์องค์กรจาก Leaders Index กล่าวว่าปัญหาต่างๆของกาเกานั้นดูเหมือนจะถูกทำให้กลายเป็นประเด็นทางการเมือง